สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาสร้างเพจด้วยโทรศัพท์มือถือนะคะ เข้า Facebook ของเรามานะคะ แล้วไปที่ขีด3ขีดข้างบนเลยค่ะ จิ้มเข้าไปนะคะทุกคน เสร็จแล้วเห็นไหมสัญลักษณ์ที่มันเป็นธงนะคะ ถ้าคนที่ยังไม่เคยทำมันจะอยู่แถวนี้นะคะ สังเกตนะคะว่ามันเป็นรูปธงแล้วก็เขียนคำว่าเพจเนาะให้จิ้มเข้าไปนะคะเสร็จแล้วถ้าของใครไม่มีมันก็จะไม่มีขึ้นมาแบบนี้ ให้กดคำว่าสร้างค่ะ จิ้มเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เริ่มต้นใช้งานนะคะตั้งชื่อเพจนะคะ ตั้งชื่อเพจให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังจะทำนะคะ เราจะสร้างตัวตน หรือว่าเราจะขายของ หรือว่าเราจะทำงานอะไรนะคะ ให้เราคิดมาก่อนเนาะว่าชื่อเพจของเรามันจะชื่ออะไรดีนะคะ ถ้าคิดได้แล้วเราก็พิมพ์เลยค่ะ วันนี้จะทำเพจเกี่ยวกับรองเท้านะคะ เพราะว่าเพจที่เคยสร้างไว้เฟซมันเข้าไม่ได้นะคะ ก็เลยจะสร้างใหม่เนาะเพจนั้นน่ะไม่ได้ยิงแอดเลยนะทุกคนแต่ยังมีลูกค้าทักมาเรื่อยๆเลย ตอนนี้ก็ยังเห็นแจ้งเตือนว่ามีลูกค้าทักมาอยู่แต่คือเข้าไปดูไม่ได้ พอดีใช้เบอร์โทรของพ่อสมัครนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันไง มันก็เลยกู้เฟซไม่ได้นะคะ ก็เลยจะทำใหม่ <laughs> ก็เลยจะทำใหม่เลยนะคะเสร็จแล้วกดถัดไป หมวดหมู่ตรงนี้อย่างน้อยเราก็ต้องใส่หนึ่งอย่างนะทุกคนใส่หนึ่งหมวดหมู่ก็ลองจิ้มดูนะคะ จิ้มตัวหนังสืออ่ะจะกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายกอถึงฮอนกฮูกเลย จิ้มขึ้นมาสักตัวหนึ่งแล้วมันจะขึ้นแต่ละหมวดหมู่มาให้เรา ถ้ามันไม่ตรงนะคะ ถ้ามันไม่ตรงกับสิ่งที่เราทำไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราจิ้มไปก่อนนะคะ จิ้มหาดูก่อนนะ ลองเล่นดูค่ะ ตรงนี้
ใส่ไปก่อนนะคะทุกคนหมวดหมู่ เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะคะ ป้อนที่อยู่เมืองนะคะ ถ้าไม่อยากใส่ก็ติ๊กที่สี่เหลี่ยมบอกฉันไม่ต้องการเพิ่มที่อยู่กดถัดไปนะคะป้อนเว็บไซต์นะคะ ถ้ามีเว็บไซต์ก็เอามาใส่ได้นะคะ ในแอป Youpik เรานะคะ ไปเอาลิงก์สินค้าก็ได้นะคะ มาใส่นะคะแล้วหรือจะติ๊กฉันไม่มีเว็บไซต์ก็ได้นะ แล้วกดถัดไปเลยค่ะเพิ่มรูปโปรไฟล์ก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ จิ้มไปที่ตรงหน้าปกโปรไฟล์เนาะไปเลือกรูปค่ะ เอารูปมาใส่นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะว่า เอารูปมาใส่ยังไงก็คือเลือกรูปที่เราต้องการนะคะ เลือกรูปที่เราต้องการเนาะ เอามาใส่ก่อนนะคะ แต่ก่อนจะทำนะทุกคนต้องไปทำปกก่อนนะคะ ต้องไปทำปกมาก่อนนะ ก่อนที่จะสร้างเพจจริงๆนะคะ วันนี้แค่มาทำตัวอย่างให้ดูเท่านั้นเองนะ เราต้องไปทำปก Facebook มาก่อน เขียนข้อความใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ เพิ่มรูปโปรไฟล์ก็จิ้มไปที่คำว่าเพิ่มรูปโปรไฟล์เลยค่ะ แล้วก็ไปเลือกรูปนะคะ มาใส่เลยค่ะ วันนี้จะใส่เป็นรูปของตัวเองนะ โอเค แล้วก็กดเรียบร้อยเลยค่ะ กดปุ่มเรียบร้อยเลยนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ การสร้างเพจง่ายมากนะคะ แล้วก็เราก็นะคะไปแก้ไขโปรไฟล์ได้ แก้ไขหน้าปกได้นะคะ สามารถเชิญเพื่อนให้มากดถูกใจเพจเราได้นะคะ เชื่อมต่อกับ WhatsApp ได้ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเชื่อมต่อนะคะกดสร้างโพสต์นะคะ ถ้ายังไม่อยากสร้างโพสต์ก็กดถัดไปค่ะ กดถัดไปแล้วก็เริ่มต้นการใช้งานเห็นไหม มาเพิ่มที่อยู่การติดต่อรายละเอียดต่างๆได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็หมวดหมู่เราอยากเปลี่ยนแล้วก็จิ้มเข้าไปเปลี่ยนได้นะคะ ทุกคน เนี่ยเราจิ้มเข้ามาเปลี่ยนตรงหมวดหมู่ได้เลย ครั้งแรกที่เราลงไว้มันอาจจะไม่ตรงกับสินค้าที่เราลงใช่ไหมเรามาเปลี่ยนตอนนี้ได้เลย แค่นี้นะคะทุกคน อันนี้คือการสร้างเพจง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ